เฮ้ยโยโย่กลุ่มวัยรุ่นยูเรนเจอร์ทั้งหลาย วันนี้พวกเรามีข่าวประชาสัมพันธ์จะมาบอก ในวันอังคารที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่วงเวลา หกโมงเช้าถึง เก้าโมงสามสิบ เดินทางจากโรงแรมเอวาน่าสู่เดอะเซนิลี่วินเทจฟาร์ม คาเฟ่ร้านอาหารและกิจกรรมใกล้ชิดกับสัตว์มากมาย ครบจบในที่เดียว เพลิดเพลินใจกับการให้อาหารแกะ ขี่ม้าแคระและซุ้มเกมสนุกๆอีกเพียบ นอกจากนี้ยังมีบริการแกนมาคาเฟ่และฮันนี่คิทเช่นไว้นั่งชิลได้อีกด้วย กิจกรรมต่อมาทัศนาคายัก กิจกรรมสุดมันกับล่องแก่งที่เป็นพายคายักพายคายักล่องแก่ง มี staff จัดเตรียมเรือและสาธิตวิธีการล่องแก่ง รวมถึงนำทางและดูแลความปลอดภัยระหว่างทางให้ มาต่อกันที่มาดาโฮม ที่พักสุดชิลวิวภูเขา บรรยากาศดีมาก เงียบสงบ เหมาะกับการมาพักผ่อนแบบสุดๆ ถูกใจสายแคมปิ้งแน่นอน และต่อมาภูพันตา เป็นหมูกระทะบุฟเฟ่วิวภูเขา ทานไปดื่มด่ำกับธรรมชาติไปเป็นอะไรที่ฟินสุดๆ สถานที่กว้างขวาง เหมาะกับการมาเป็นหมู่คณะอย่างมาก อุทยานแห่งชาติเขาหินงู ภูผาแรด เดินชมบรรยากาศในยามเช้ากับวิวพาโนรามาสุดอลังการ ผ่อนคลายไปกับบรรยากาศร่มรื่นที่รายล้อมไปด้วยป่าไม้ และภูเขา นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมปั่นเรือเป็ดสุดชิลชมวิวธรรมชาติให้กับเพื่อนๆอีกด้วย และที่สุดท้ายแล้วเป็น signature ของราชบุรี ไม่มาตรงนี้เหมือนมาไม่ถึง นั่นก็คือ เค เอฟ ซี ราชบุรี ตั้งอยู่ในปั๊มเชล จี เอส ดี ที ตำบลหน้าเมือง อำเภอเมืองราชบุรี เปิดตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง ห้าทุ่ม เฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ แต่ signature จริง ๆ แล้วของราชบุรี นั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวโอ่งตั้งหากล่ะ มาถึงราชบุรีทั้งทีจะพลาดก๋วยเตี๋ยวโอ่งของดีประจำจังหวัดไปไม่ได้ ทุกท่านจะได้ลิ้มรสก๋วยเตี๋ยวชามโตที่ถือเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลย การันตี น้ำซุปร้อนทุกถ้วย ที่สำคัญ มีทิชชู่ ช้อนส้อม และตะเกียบให้ใช้ฟรีด้วยนะ แค่เห็นน้ำลายก็ไหลแล้ว โดยกิจกรรมนี้เป็นค่าย สอง วัน หนึ่ง คืน เปิดรับสมัครยูเรนเจอร์ช่วงอายุ สิบแปดถึงสามสิบ ปีทั่วประเทศ ชำระเงินที่ธนาคารกสิกร หนึ่งแปดเจ็ด สามหกเก้า เจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ นายอัครชัยทองเต็ม วันปิดรับสมัคร สาม พฤศจิกายน ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย Let's go!